อินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังเผยครั้งนี้เจ็บหนักสุดถึงขั้นเข็ดความรัก อีกทั้งยังลั่นถึงอดีตแฟนฝรั่งถ้าไม่จบเดี๋ยวเจอกัน หลังจากอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังอย่างมิวกี้ประยาได้ออกมาประกาศว่าได้เลิกรากับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ ที่มีดีกรีเป็นถึงเชฟดังนามว่าอดิงเจ้าของร้านบิโซแบงคอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ระบุข้อความที่เขียนอธิบายเอาไว้ว่ามิวกี้เสียใจมากที่ความรักของมิวกี้ครั้งนี้ได้จบลงอีกครั้ง และมิวกี้พยายามยื้อให้ถึงที่สุด แต่ครั้งนี้ทำให้มิวกี้เรียนรู้อีกครั้งว่า ความรักอย่างเดียวอาจไม่พอ มันต้องมาพร้อมกับความจริงใจและความซื่อสัตย์ ต่อจากนั้นด้านอดีตแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวก็ได้ออกมาโพสต์โต้กลับว่าจริงที่เราเลิกกัน แต่ฉันไม่เคยคิดว่าเธอจะพยายามตำหนิฉันและทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวร้ายของเรื่องนี้ ตอนนี้คุณสามารถตัดสินฉันและอย่าลังเลที่จะคิดในสิ่งที่คุณต้องการ ฉันบอกได้ว่าทุกคนคิดถึงพฤติกรรมของตัวเองก่อนที่จะตำหนิคนอื่น ชื่อเสียงมักจะมาพร้อมกับความเห็นแก่ตัว แฟนมิวกี้ลั่นแรงหลังแยกทางควรคิดถึงพฤติกรรมตนเองก่อนว่าคนอื่น มิวกี้ประยาตัดพ้อปมผู้จัดการลั่นจิตใจเลือดเย็นเป็นแม่คนทำตัวแบบนี้จะเอาอะไรไปสอนลูก เจ็บปวด มิวกี้ประยาร่ำไห้หลังผู้จัดการโกงเงินเหยียบล้านลั่นเสียเงินไม่เท่าเสียชื่อเสียง มิวกี้ประยาลั่นเข็ด รักครั้งนี้เจ็บหนักสุด ล่าสุดมิวกี้ก็ได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้ที่จบลง พร้อมกับลั่นว่า รักครั้งนี้เจ็บหนักมาก ซึ่งเจ้าตัวได้เผยเอาไว้ว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่เห็น ถ้าหนูบอกว่าเป็นแฟนกับใครหนูจะคบกับผู้ชายคนนั้นแค่คนเดียว จะไม่มีการแชทเป็นกิ๊กหรือคุยนอกรอบ ไม่มีเลยถามว่าเป็นเพื่อนกันได้ไหม ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว อีกทั้งยังบอกว่ารักครั้งนี้เจ็บหนักที่สุดตั้งแต่หนูเคยเจอมา ทุกครั้งที่ถามว่าเข็ดไหม หนูจะตอบตลอดเลยว่าไม่เข็ด แต่ครั้งนี้หนูพูดเลยนะคะว่าเข็ดค่ะไม่ใช่เพราะเราคาดหวังเยอะ แต่มันโดนมาหนักจริงๆ หนูพบทั้งหมอซึมเศร้าหมอ panic attack แล้วก็นักจิตบำบัดค่ะหนักมาก แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้ว งานนี้มิวกี้ก็ยังได้ฝากถึงอดีตแฟนหนุ่มฝรั่งเอาไว้ว่า ถ้าหลังจากนี้เขาไม่จบก็เดี๋ยวรู้ แต่ก็ขอให้เขาจบเถอะ เพราะหนูไม่อยากมีปัญหาอะไรแล้วหนูอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆตลอด2 ปีที่ผ่านมาหนูเจอเรื่องหนักมากๆเลย ตั้งแต่หย่าร้างมาเรื่องผู้จัดการแล้วก็มีเรื่องนี้อีก มันหนักมากสำหรับหนูแล้วคอมเมนต์ toxic ที่คอยรุมว่าหนูตลอดเวลา มันมีปัญหากับสภาพจิตใจหนูมาก สภาพจิตใจหนูไม่ใช่แค่เหมือนโดนมีดบาด มันเหมือนโดนสับจนละเอียดไปหมดแล้ว